เช้าถ้าหากพี่น้องนะครับมีเวลา ถ้าหากพี่น้องมีเวลาในการ
ครับลูกหลานท่านก็เหมือนกับลูกหลานผมเหมือนกับลูกหลานคุณครูที่โรงเรียนเหมือนกันเหมือนลูกเหมือนหลานสิ่งไหนที่มันสามารถป้องกันได้สิ่งไหนที่มันสามารถไม่อยากให้มันเกิดเราก็จะพยายามทำและป้องกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้โอกาสขอบคุณผู้นำชุมชนที่ได้มาพบปะถ้าเจอผมตรงไหนก็ทักทายเรียกลูกหลานได้เลยเนอะครับคุณยายอะไรก็ฝากลูกฝากหลานตรงนี้ตรงไหนก็เจอกันก็เรียกทักทายกันนะครับคุณยายครับผมก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานอยู่ตรงไหนก็ถามไถ่กันนะครับคุณยายสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ปากหวานคือเก่าได้เนาะท่านใช้นิดกะกันดีไปบ่ได้ก็ฝากเนื้อฝากโต้ ก็ฝากร่องน้ำในเด้อ ครับก็ ขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการ ก็น่าจะเป็นสุดท้ายนะครับก็อยากเรียนเชิญหลายๆท่านนะครับแต่เนื่องจากเวลาจำกัดนะครับก็จะเอาเพียงเท่านี้นะครับ
บรรยากาศ
นะครับ
งานบุญนะครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 7
วัดโพ หิมวันบ้านบะ
นะครับจาก ครั้งที่
ตำบลบะอำเภอท่าตูม
1 จนถึงครั้งที่ 7วันนี้พี่น้องได้ขึ้นสวรรค์มาถึงชั้นที่7แล้ว
ก็ประมาณนี้นะครับ
นะครับ จากครั้งแรกไม่รู้ว่า
ท่านผ่านไปผ่านมาฝั่งนู้นก็เห็นโรงเรียนบ้านบะ
บรรยากาศงานบุญครับที่วัดโพหิมละ
ซึ่งเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล
หิมวันนะครับ วัดโพหิมวันบ้านบะ
นะครับซึ่งตำบลบะก็มีโรงเรียน
ตำบลบะอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เนี่ยที่
งาน
มีคุณภาพ ซึ่งได้รับความเมตตาจากผู้
วัน ถวายเพล
ปกครองที่จากตำบลโคกพระฝั่งทางนู้นพาลูกหลานเข้ามาเรียนที่นี่
ถ้าอยากได้ภาษาเขมรก็อยากได้มาหลายทีมหน่อยนะครับนี่ถ้ากลัวว่าจะมาทีมไม่ได้หลวงพ่อก็พยายามที่จะให้ประชาสัมพันธ์ นะครับสารพัน อาหารแห้งนะครับบางสิ่งบางอย่าง ก็จะ
เป็นเหมือนเศียรพญานาคนะเป็นพญานาคนะครับ พญานาคขดแล้วก็มีน้ำไหลนะ น้ำไหลน้ำเป็นน้ำพุออกจาก ปากครับปากพญานาคนะครับดูครับ สวยงาม อันนี้ก็เป็นโบสถ์เก่านะครับ พระท่านเคยบอกว่าเป็นโบสถ์เก่าพระบอกว่าเป็นโบสถ์ มหาอุดนะตอนนี้ ก็มาเปลี่ยนยุคใหม่ก็เปลี่ยนเป็น ศาลาแล้ว เรียบร้อยก็ สวยงามนะครับผม นี่ก็เป็น เจ้าแม่ตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียน หน้าโบสถ์นะครับโบสถ์ยาม กลางวันตอนเที่ยงๆนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม นี่บรรยากาศภายในวัดนะครับ ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่ท่านมาทำบุญนะครับ นี่ก็โบสถ์ภายในวัด วัดโพธิ์หิมวันต์บ้านบะท่าตูมครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่พระอาทิตย์ทรงกฎหายไปแล้ว มาดูวายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นจำชานะครับ ต้นจำชาคู่ขนาดใหญ่ภายในวัด มาไหว้ขอพรนะครับ ท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ยายมาทำบุญที่นี่เหรอครับ บุญอันนี้เขาเรียกบุญวันอะไรครับวันนี้ วัน ทำบุญอะไรครับ เกี่ยวกับเนื่องในงานอะไรครับ
ฮะ
บุญในงานอะไรครับวันนี้ครับ
มาเพลจ้ะ
เอามาเพี้ยนมาครับ
จ้ะ มาเพลกันประจำแบบนี้แหละช่วงเข้าพรรษามันจะเป็นอย่างนี้
ในกำลังจะกลับแล้วครับ กำลังจะกลับแล้วมา
จ้า
ครับ
ยังไม่เขากำลังกินข้าวแล้วมีคนมา
อ๋อครับ
ยายก็เดินมาเล่นๆกัน
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ครับสาธุบุญนะครับ